อดร้อนด้วยกันทุกคนและสิบสองล้านคนที่ถูกตัดสิทธิ์ก็คือผู้เดือดร้อนเช่นกัน พระราชบัญญัติ ที่จะออกเพื่อจะกู้เงินนะครับพระราชกำหนดกู้เงิน เราแชร์ จากไหนเอาตัวไหนเป็นหลัก
เฟซค่ะ เฟซไปเพจเรียบร้อยค่ะ ขึ้นแล้ว
ทำไมยังไม่ขึ้นเลยครับ
ขึ้นแล้วค่ะในคอม
นี่อันนี้ยังไม่ขึ้น แชร์ไปที่ เพจหรือยัง
ยังค่ะกำลังค่ะ
โอเคพี่ว่าปลดกระดุมน่าจะดีกว่านะเพราะว่าหายใจไม่ออก
มาแล้วนะคะ
มาแล้วใช่ไหม ถ้าเราจะจะดูจากมือถือของเราเครื่องนี้เราจะดูตรงไหนครับ
หน้าวอลพี่ หน้าเฟซบุ๊กของพี่
โอเค โอเคอ่ะเริ่ม สวัสดีครับ ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับวันนี้จะเป็นการจัดรายการครั้งที่สามเพื่อที่จะนำเสนอแนวความคิดในการที่จะฝ่าวิกฤตหลังการระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า จบลง ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่า พิษการระบาดของไวรัสโควิดนั้นทำให้ระบบเศรษฐกิจของโลกนะครับทั้งโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ประเทศในโลกได้รับผลกระทบทุกประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มากน้อยแล้วแต่ ประเทศที่เผชิญปัญหาและมี รากฐานเศรษฐกิจที่ไปผูกพันกับอะไร ประเทศที่ผูกพันและมีรากฐานทางเศรษฐกิจจากการส่งออก จากการท่องเที่ยวจะได้รับผลกระทบหนักเพราะว่าไวรัสโควิดมันเป็นตัวทำลายระบบของการซื้อขายสินค้าและการเดินทางไป มาท่องเที่ยวตามประเทศต่างๆถ้า เรายังผูก เศรษฐกิจของเราไว้กับการส่งออกและการท่องเที่ยวเหมือนที่เคย ทำมาในอดีต ในระยะเวลาหลายสิบปี เราก็คงไม่มีโอกาสที่จะฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ตอนที่แล้วผมพูดถึงการจัด แผ่นดินใหม่การจัดสรรที่ดินใหม่ทั่วประเทศ ก็เป็นรากฐานหนึ่งที่เราต้องทำสิ่งที่พูดทั้งหมดก็เพื่อที่จะรวบรวม ทรัพยากรรวบรวมระเบียบรวบรวมขั้นตอนทั้งหมดเพื่อจะนำประเทศไทยไปสู่ รัฐสวัสดิการอย่างสมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่ เราเนี่ย จะต้อง มุ่งมั่นในการที่จะเดินหน้าไปสู่การนำประเทศ เป็นรัฐสวัสดิการที่แท้จริงนะครับตอนที่แล้วเราก็พูดกันไปเรื่องของการจัดแผ่นดิน วันนี้เป็นตอนที่สามนะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปพลังงาน และการยึดปตท.กลับคืนมาเป็นของประชาชนคนไทยทั้งชาติอีกครั้ง ก่อนอื่นต้องขอย้ำกับท่านที่เคารพทุกท่านว่า ตอนนี้เราทราบแน่ชัดแล้วว่านะครับทราบแน่ชัดแล้วว่า รัฐบาลไม่มีเงินเพียงพอที่จะเยียวยาประชาชนผู้เดือดร้อน จากผลกระทบ ของไวรัสโควิด ที่ลงทะเบียนไปแล้วทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านคน เกือบครึ่งหนึ่งของประชากรประเทศไทยนะครับประเทศไทยมีประชากรอยู่ หกสิบเจ็ด ล้านคน ถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณ สามสิบสาม ล้าน นี่ลงทะเบียนเป็นผู้เดือดร้อนจากผลกระทบของการระบาดของไวรัสโควิดไป ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ยี่สิบเจ็ด ล้านเศษเศษ และตอนนี้ระบบ เอ ไอ คัดกรองของรัฐบาลก็ตัดสิทธิ์คนที่ลงทะเบียนไป ยี่สิบเจ็ด ล้านคนตอนนี้ ตัดสิทธิ์ไปแล้ว สิบสอง ล้านคน ก็ยังไม่รู้ว่า สิบสอง ล้านคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปน่ะ ไม่มีคุณสมบัติ เรื่องใดบ้างถึงไม่ได้รับเงิน แต่เชื่อแน่ทั้งหมดครับ ว่า สิบสอง ล้านคนนั้นเป็นผู้ได้รับผลกระทบ และเป็นผู้เดือดร้อนเหมือนพี่น้องเหมือนท่านที่เคารพทั้งหลายที่ฟังผมไลฟ์อยู่ขณะนี้นะครับเดือดร้อนด้วยกันทุกคนและ สิบสอง ล้านคนที่ถูกตัดสิทธิ์ก็คือผู้เดือดร้อนเช่นกัน พระราชบัญญัติ ที่จะออกเพื่อจะกู้เงินนะครับพระราชกำหนดกู้เงินแล้วก็จะเป็นพระราชบัญญัติอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง ล้านเก้าแสนล้านล้านบาทเนี่ย พูดกับพี่น้องที่เคารพตรงนี้เลยว่า เงินนี้ไม่พอหรอครับ ไม่พอในการที่จะเยียวยา ไม่พอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนและไม่พอที่จะฟื้นฟูให้เศรษฐกิจไทยกลับขึ้นมาเข้มแข็งได้อีกอย่างแน่นอน แต่เป็นความผิดของรัฐบาลไหมครับ ก็ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลในการที่ กู้เงินแค่หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาทแล้วไม่พอ แต่เป็นความบกพร่องของรัฐบาลที่ประเมินความเสียหายและผลกระทบ ต่อ การระบาด ของไวรัสโควิดและประชาชนเดือดร้อนนี่ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประเมินผลกระทบต่ำไป ผมบอกเลยครับประเมินผลกระทบต่ำไปเพราะมีการหยุดชะงักทางเศรษฐกิจมาตั้งแต่เดือนมกรา กุมภามีนาเมษาสี่เดือนครับพี่น้องครับสี่เดือนแล้วที่ระบบเศรษฐกิจหยุดชะงักลง และหยุดชะงักอย่างเต็มที่ก็คือเดือนมีนากับเดือนเมษายนที่เรากำลัง จะเข้าไปสู่สิ้นเดือนเมษาเนี่ยไม่แน่อาจจะลากยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาหรือสิ้นเดือนพฤษภานั่นหมายถึงว่าห้าเดือน ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นไม่เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจใดๆเลย นี่ครับ เป็นภาวะผีซ้ำด้ามพลอย แล้วเราจะทำยังไงครับ ผมจึงบอกว่า เราจะต้องมาจัดการปฏิรูปโครงสร้างประเทศทั้งหมด หลังยุคโควิดต้องใช้ตอนนี้แหละครับที่จะปฏิรูปโครงสร้างทั้งหมดครั้งที่แล้วก็ย้ำนะครับเรื่องของที่ดินต้องจัดการครั้งนี้เรื่องของพลังงาน ผมคาดการณ์ให้กับพี่น้องที่เคารพเลยว่าถึงแม้ปัจจุบันราคาน้ำมัน จะลดต่ำลงนะครับแต่ยังไม่เป็นที่พอใจของผมนะ เบนซินเก้าสิบเอ็ดวันนี้ก็สิบเจ็ดบาทแต่มันควรจะต่ำกว่านั้นครับ ก่อนที่เราจะมีการให้ค่านะ ให้ราคาน้ำมันลอยตัวเนี่ย ราคาน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าก็ลิตรละแปดบาทเอง แล้วก็ราคาน้ำมันดิบก็เท่าๆกับตอนนี้แหละครับ ก็คือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งบาร์เรลเนี่ยแต่ครั้งนู้นนี่ เบนซินเก้าสิบห้าเนี่ย แปดบาทแล้วพอประกาศให้ราคาน้ำมันลอยตัว ก็ขึ้นจากแปดบาทเป็นเก้าบาทขึ้นไปเรื่อยจนไม่ลงวันนี้นะครับลดลงมาจากยี่สิบเจ็ดบาทนะครับเก้าสิบเอ็ดเนี่ยเหลือประมาณสิบเจ็ดบาทก็คือลดลงมาประมาณสิบบาท แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจและผมยังมองว่าราคาน้ำมันนี่ แพงเกินไปแพงเกินกว่าต้นทุนที่ควรจะนำมาขายให้กับพี่น้องประชาชนนี่ครับเรื่องที่หนึ่งที่เราคุยกันก็คือราคาน้ำมันขณะนี้นี่ถึงแม้จะถูกแต่พอ หมดยุคโควิด น้ำมันก็จะขึ้นราคาไปสู่จุดเดิม องค์ประกอบของราคาน้ำมันที่ตกลงก็คือคนเดินทางน้อยลงสองเกิดการแข่งขันกันระหว่างซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่ของโลกสองรายเนี่ยครับแข่งกันผลิต น้ำมันดิบออกมาจนมีภาวะล้นตลาด oversupply แต่ล่าสุดครับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเจรจากันได้แล้วซาอุดิอาระเบีย สหพันธรัฐรัสเซียตกลงกันแล้วว่าจะลดการผลิตลงมาอย่างน้อยเจ็ดล้านบาร์เรลต่อวันและมีโอกาสที่จะลดลงมาอีกทำไมครับ เพราะเขาต้องการจะให้ราคาน้ำมันยังอยู่ในราคาที่สูง เพราะพวกนี้หากินกับการขายน้ำมันดิบให้กับประชากรทั้งโลกให้กับประเทศต่างๆทั้งโลก เขาก็ต้องการได้กำไรเยอะก็ต้องขายแพง ท่านที่เคารพครับเมื่อเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง ตอนนี้น้ำมันถูกหลังยุคโควิดน้ำมันแพงเศรษฐกิจเราก็ย่ำแย่ ลงทุนก็ไม่มีนะครับท่องเที่ยวก็ตายสนิทการส่งออกก็ติดลบ แล้วราคาน้ำมัน ซึ่งเป็นต้นทุนในการดำรงชีวิตอย่างหนึ่ง พ่วงกับก้าก๊าซธรรมชาติด้วยซึ่งเป็นต้นทุนในการดำรงชีวิตเหมือนกัน ยังมีราคาที่สูงอยู่ แสดงว่าเงินที่พี่น้องประชาชนหามาได้แต่น้อยนี่ส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปจ่าย ในเรื่องพวกนี้เงินที่จะดำรงชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพก็มีจำนวนที่น้อยสุดท้ายก็คือเดือดร้อนและลำบากไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังยุคโควิดดังนั้น ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เราต้องดำเนินการเพื่อลดต้นทุนการดำรงชีวิตของประชาชนคนไทยทั้งชาตินี่ ให้มีต้นทุนในการดำรงชีวิตที่ถูกที่สุด และมีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ชีวิตมีความมั่นคงที่พูดไว้ในตอนที่แล้วก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนนิยามความมั่นคงของชาติเราใหม่ ความมั่นคงของชาติไม่ใช่ความมั่นคงของอำนาจรัฐหรือไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาลไม่ใช่ความมั่นคงของผู้มีอำนาจ แต่ความมั่นคงของชาติของเราคือความมั่นคงของชีวิตประชาชนประชาชนต้องมีชีวิตอยู่อย่างมั่นคงมีคุณภาพที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง มาปรับปรุงและแก้ไขกัน ผมจึงต้องเสนอให้มีการปฏิรูปพลังงาน พลังงานทั้งระบบก่อนนะครับ การปฏิรูปพลังงานเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ทำได้เลยและก็จะเป็นการช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศนี่มันฟื้นฟูขึ้น นั่นคือนำข้อเสนอของสภาปฏิรูปแห่งชาติ สภาปฏิรูปแห่งชาตินี่ที่ตั้งโดยคณะรัฐประหารนี่ตั้งโดยเผด็จการเนี่ย บางเรื่องก็ทำเข้าท่าซึ่งพอทำดีเราก็ต้องเอามาขยายต่อ เรื่องที่สภาปฏิรูปแห่งชาติทำ เรื่องที่ถือว่าดีนะครับ ก็คือ การที่ มีแนวทางในการปฏิรูปพลังงานโดย ให้รัฐบาลนี่สนับสนุน ให้ เอกชนนะครับหรือประชาชนทั่วไป สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะผลิต กระแสไฟฟ้า จากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ขายให้กับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ นี่ครับ อธิบายง่ายๆคือพี่น้องประชาชนมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง นำโซล่ารูฟแผงโซล่าเซลล์เนี่ยนะครับ ไปติดบนหลังคาผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ พอมันเกินก็ส่งเข้าขายให้กับการไฟฟ้านครหลวงถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับถ้าพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็ขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ราคาไฟฟ้าก็ถูก แถมได้เงินจากการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเข้ามาเป็นรายได้อีกเรื่องนี้นะครับมีการทำวิจัยมีการ หาข้อสรุปอย่างดีมากและนำเสนอให้รัฐบาลคสช.ปฏิบัติ แต่พอเสนอไปแล้วทำไมครับเงียบ ไม่ปฏิบัติไม่ทำเพราะอะไรครับเพราะการที่อนุญาตให้ประชาชนธรรมดาเนี่ยอย่างผมอย่างท่านที่ฟังอยู่เนี่ย ทำโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วก็ขายไฟให้กับการไฟฟ้าได้เนี่ย มันทำให้ผู้ที่หากินกับการไฟฟ้าพวกที่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินพวกที่ต้องการที่จะทำโรงไฟฟ้า นิวเคลียร์พวกที่ต้องการที่จะทำโรงงานไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนที่เป็นเอกชนเนี่ย หมดทางทำมาหากิน ผมจึงบอกว่านโยบายพลังงานของรัฐบาลเผด็จการคอสอชอนี่ล้มเหลว ทั้งที่สภาปฏิรูปแห่งชาติเขาเสนออย่างดีนะครับ เขาเรียกว่าดึง งานพลังงานทั้งหมดเนี่ย ที่เอกชนผูกขาดอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าชีวมวล ไฟฟ้าจากก๊าซ ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ หรือแม้กระทั่งไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าผลิตเองนี่การไฟฟ้าผลิตเองจากน้ำมันจาก ถ่านหินเนี่ย ดึงเรื่องเหล่านี้ให้ประชาชนได้มีโอกาส ได้เข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปสู่ตลาดนี้และได้ค่าตอบแทนจากเรื่องพลังงานไฟฟ้าพวกนี้ แต่รัฐบาลเผด็จการคอสอชอตัดโอกาสของประชาชนที่จะเข้าถึง รายได้จากตรงนี้เหลือไว้ให้กับพวกเอกชนรายใหญ่ ทำไมครับ นี่แหละ คือความไม่เท่าเทียม ที่รัฐบาลคอสอชอและพ่วงมาถึงรัฐบาลประยุทธ์จากการเลือกตั้งด้วยก็ยังไม่ทำไอ้รัฐมนตรีพลังงานสนธิรักษ์ก็ยังไม่ทำ แล้วยังจะไปสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนขนาดใหญ่ ก็เป็นการผูกขาดอีกเหมือนเดิมครับถ้าทำแบบสปทคือสภาปฏิรูปแห่งชาติทำเนี่ยโอ้ทุกคนมีรายได้หมด ใครมีพื้นที่ห้าสิบตารางเมตรบนหลังคาสามสิบตารางเมตรบนหลังคาก็ติด แผงโซลาร์เซลล์ติด solar roof ผลิตไฟฟ้ามาใช้เองที่เหลือจ่ายเข้าระบบของการไฟฟ้าการไฟฟ้าก็เอาไฟฟ้าพวกนี้น่ะไปขายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมไปขายให้กับโรงแรม ไปขายให้กับธุรกิจเอกชน ซึ่งใช้ไฟฟ้าจำนวนมากนี่ไงครับเขาเรียกว่าการหมุนเวียนเรื่องนี้ไม่ทำเพราะนั้นเรื่องแรกที่จะต้องทำ <coughs> หลังยุคโควิดก็คือผลักดัน ให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จให้ได้ ถ้ารัฐบาลประยุทธ์ไม่ทำ ผมอยากให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองรับเอานโยบายเรื่องนี้ไปเป็นนโยบายของพรรค ให้ประชาชนเข้ามามีรายได้จากการขายไฟฟ้าเถอะครับอย่างน้อยก็หนึ่งลดค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าลงสองผลิตไฟฟ้าเหลืออยู่มีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกนี่ครับเรื่องที่หนึ่งที่เราจะต้องจัดการกัน เรื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับต่อไปก็ เรื่อง ของการ ปรับโครงสร้าง ราคาก๊าซ ต้องทำครับ ราคาก๊าซ ที่ขึ้นจากปากหลุมนะครับ อธิบายง่ายๆ ท่านที่เคารพครับเวลาเขาเจาะหาน้ำมัน เจาะลงไปใต้ดินลึกลงไปปั๊บมันจะเจอก๊าซก่อนพอก๊าซหมดก็จะเป็นน้ำมันเหมือนที่อยู่สงขลาเนี่ยนะที่กำลังขุดอยู่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจร่วมระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยราคาก๊าซต้นทุนที่ปากหลุมแค่ลูกบาศก์ฟุตละ ห้าสิบสตางค์ ฟังไว้นะครับท่านที่เคารพว่าห้าสิบสตางค์แต่วันนี้เนี่ย เราต้องมาขายประชาชนต้องซื้อก๊าซ แอล พี จี กิโลกรัมละ สิบเจ็ดบาท ก็คือลูกบาศก์ฟุตละสิบเจ็ดบาทนั่นแหละครับ ก๊าซ เอ็น จี วี